สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนบอนสีสวยตรงปกของแถมมาแล้วจ้าจัดส่งด่วนจีไปรษณีย์จ่า1ต้น2ต้น50 บาทนะครับผม3ต้นมีโปรเช่นเคยครับพี่3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับโทรหรือ add ไลน์ได้เลยเบอร์โทร0649310997เดี๋ยวมีออเดอร์สาวสุดสวยสวยสุดน้องก้อย รับสายครับผม234บารมีบอนบอนสีสวยราคาคุ้มค่าจนคุณคุ้มครั่งมาครับพี่บอนสีสวยครับผมต้นนี้ เริ่มมาที่ซับปูนผลครับพี่นี่เลยครับพี่ด่างสวยฮับเคิงฮับเคิงหลอดใหม่ ไม่ผิดหวังครับพี่หลอดใหม่ด่างเด้อด่างออกมาเลยนี่จากกระถาง 5.5 นิ้ว ซับปูนผลต้นนี้เอาไป150พอครับพี่150 บาทจ้ะซับปูนผลหน้าสวยๆครับพี่ด่างแจ่มๆหลอดใหม่ก็ด่าง150พอจ้า น้ำเมืองโนนต้นในต้นนี้ครับพี่เป็นหน้าแผงนะครับผมหน้าด่างขาวชมพูใบใหม่เปิดออกเหลืองทองนะครับผมณเมืองนนท์หน้าแผงต้นนี้เอา100 เดียวจ้ะ100 เดียวจ้ะพี่100 บาทณเมืองนนท์ณเมืองนนท์หน้าแผงนะครับผมต้นนี้กิจอสูรใบหอกดำแดงครับพี่สวยเข้มดุดันไม่เกรงใจขาย250 บาทจ้ากิจอสูรครับพี่ขอ25ต้นนี้250กิจอสูรนี่เลย ดำแดงสวยเข้มครับพี่ต้นนี้ ฟอร์มกอแน่นๆครับพี่พร้อมหัวพร้อมหน่อลูกไม้ใบยาวชมพูชมพูครับพี่ผมให้ดูกอนี่เลยครับพี่กอแน่นๆมีประมาณสัก2 3 4ต้นในกระถางครับพี่มีหน่อด้วยมีหน่อด้วยต้นนี้เลยนี่จ้ะลูกไม้ใบยาวชมพูเท่าไหร่ดีต้นนี้ กอสวยขอ150พอพี่150 บาท150 บาทกอนี้เลยกระถางนี้ยกกอไปเลยครับพี่ขอ150 บาทพอแจ่มแจ่มโบโบ๊ะบะบะจัดไปครับพี่ต้นนี้น้องอมรครับผม อมรรัตนโกสินทร์จานี่เลยด้านข้างหลอดใหม่สวยสุดจัดครับพี่อมร ขอ200ครับพี่อมรรัตนโกสินทร์ต้นนี้ครับพี่หลอดใหม่แจ่มว้าวเลยว้าวทุกใบว้าวทุกใบ ขอ200ครับผม200 บาทจ้ะ น้องเรครับพี่น้องเรเรกาซี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวครับพี่ด่างตัดกันสวยๆเรกาซี่ครับผมด้านข้างจ้านี่เลย550ขอ550 บาทครับพี่ต้นนี้ เลกาซี่550 บาทกระถาง 5.5 นิ้ว สวยๆครับพี่สวยสุด สุดสวยสวยที่สุดในรุ่นแล้วต้นนี้ครับผม เรกาซี่เนาะมา อุทยานจ้าอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับผมนี่เลยใบกลมเหลืองทองผ่องอำไพจ้ะพี่อุทยานหลวงขอ45ครับพี่450 บาทเด้อต้นนี้กระถาง 5.5 ด่างสวยเจียมวาวใบใหม่ล่าสุดใบนี้จ้ะใบนี้ใบนี้นี่เลย อุทยานหลวง ราชพฤกษ์ครับผม ต้นบนนี้ครับผมเทพพระสุธาครับพี่สายใหญ่ต้นโตสวยโดนใจใครบ้างไหมเอ่ยเทพ พระสุธา350ครับพี่เอาไป350พอต้นใหญ่ๆโตๆกระถาง 5.5 นะพี่ฟูเต็มฟอร์มฟูเต็มฟอร์มเต็มคาราเบลนี่เลยจ้ะ เทพ พระสุธา ด้านในใบกลมไซส์ใหญ่ครับพี่นี่จะฉัตรธินกร 5.5 ล้นๆต้นนี้ลงกระถาง 10 ได้เลยครับพี่หน้าด่างประครับสวยใบกลม compact ไม้บ้าใบ ใบดกมากครับพี่ขอ200ครับพี่ต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วเบลเลอร์เบลเลอร์เลยฉัตรธินกรฉัตรธินกรขอ200 บาทจ้ะสวยมากและใหญ่ด้วย ต้นนี้ครับผม แม่ฟ้าหลวงไม้ใหม่ rare item ครับพี่นี้เลยด่างสวยตัดกันจ้ำจำ ขอ300ครับพี่ต้นนี้จะจัดไป300 บาทขอ300 บาทแม่ฟ้าหลวงจ้ะพี่แม่ฟ้าหลวงนี่ด่างตัดแจ่ม ฟอร์มสวยใบแข็งการแข็งครับพี่เป็นไม้ทรงสวยที่ผมชอบเป็นต้นนะเพราะอะไรโตไปครับพี่ใหญ่แบบว่าต้นใหญ่เลยนะมีหัวมีหน่อไม่ต้องค้ำใบครับพี่เป็นไม้ที่ก้านแข็งแรงผมชอบมากไม่ต้องเปลืองไม้ค้ำไม่ต้องมาค้ำไม้ให้เสียเวลานะผมต้นนี้เลยจ้ะแม่ฟ้าหลวงจะฝากไว้ด้วยครับพี่ไม้ต้นนี้ผมชอบสวนตัวอ่ะทองสยามครับพี่เหลืองทองอร่ามแท้แลตำลึงด่างสวยจัดต้นนี้ครับพี่ขอ35จะ350ทองสยามหน้าเทพๆว้าวๆแจ่มๆจึ้งจึ้งต้นนี้ครับพี่ทองสยามเหลืองทองมาเยอะจัดต้นนี้ครับพี่สวยจัดไป อ่ะไม้เหลืองของเราก็ต่อครับพี่บับเบิลบีครับพี่ BBB นะบับเบิลบีครับผมนี่เลยไม้ด่างเหลืองทองป้ายตัดเขียวเข้าอีกทีนะครับผมแน่นี่ไซส์นี้ฟอร์มนี้ก็ด่าง 5.5 จ้ะต้นนี้ไซส์นี้ขอ450ครับพี่บับเบิลบี450 บาท450 บาทด่างสวยจำวาวเม็ดสีเริ่มมาแล้วจ้ะเริ่มมาแล้วบับเบิลบีต้นนี้สวยแน่แม่จ๋า กาบด่างต้นนี้มณีเมขลานะครับผมมณีเมขลาด่างสวยแจ่มว้าครับพี่นี่เลยมณีเมขลาผมยกให้ดูด้านข้างครับพี่นี่เลยสวยๆมณีเมขลาขอ250ครับพี่ต้นนี้กระถาง 5.5 นิ้วแต่ล้นแล้วล้นแล้วหลอดใหม่มาสวยเลยครับพี่ขอบใบ เปิด ด่างเหลืองทองนะพี่ขอบใบนี่เลยชมพูแล้วก็ขอบเหลืองทองมาแล้วสวยๆต้นนี้มณีเมขลาขอ250ครับพี่ต้นนี้สวยจริงไม่ผิดหวังนี่เลยสวย สวยจริงจริงกระเบลรัตนบารมีครับพี่สวยๆอีกหนึ่งต้นครับพี่รัตนบารมีไม้รูปงามนามเพราะพื้นใบเขียวด่างขาวชมพูครับพี่เม็ดสีกระจายมาแล้ว ขอ250เช่นกันครับพี่รัตนบารมี250มีต้นเดียวที่ผ่าไปผมว่าไม่งอกครับพี่อยู่ในพอร์ตในฐาน ต้นนี้มีต้นเดียวรัตนบารมีจ้าสวยๆเลยรูปงาม ชื่ออย่างเพราะผมบอกเลยชื่ออย่างเพราะจ้ะมาต้นนี้ไซส์ใหญ่เลยสบายแพรโอ้ใบใหม่เปิดด่างเหลืองทองครับพี่ส้มทองนี่ส้มทองแจ่มโบ๊ะเลยเห็นไหม สะโพกเหลืองครับพี่ไล่ขึ้นไปนี่เลย ส้ม สวยๆครับพี่ไซส์ใหญ่นี่ดูจากมือผมนะมือผมใหญ่นะพี่มือผมใหญ่ <laughs> แต่ใบใหญ่กว่าต้นนี้สบายแพร ขอ300เอาครับพี่300 บาทไป300พอ300กลมๆครับพี่300สบายแพรไซส์ใหญ่ต้องบอกเลยว่าใหญ่แม่พันธุ์ไม้หัวครับผมไม้มีหัวแล้วสวยๆเลยต้นนี้ สบายแพรจ้า มหาราชมหาราชมหาราชสวยๆแบบนี้เท่าไหร่ดี100เดียวพอครับพี่เอาไป100เดียว100เดียวมหาราชสวยๆครับพี่นี่เลยด้านข้างจะโอ้โหรอดใหม่มาแววมาแวว100 บาทมหาราชครับผมมหาราชและข้างกันนี้ครับพี่เช่นกันจะพระยาดำรงราชานุภาพครับผมพระยาดำรง100 บาทเช่นกันครับผม100เดียวพระยาดำรงจากพระยาดำรงด้านในเป็นนิยามรักครับพี่นิยามรักนี่เลยสวยด่างมาแล้วเม็ดสีแดง ด่างชมพูครับพี่ขึ้นมาเขียวนิยามรักไม้จำนวนน้อยบอกเลยว่าน้อยจัด พี่เห็นผ่านหูผ่านตาไหมแทบจะไม่เห็นเลยเนาะนิยามรักคือไม้น้อยจริงๆครับพี่ต้นนี้ขอ350ครับพี่นิยามรักใหม่จริงๆแล้วก็ไม่มีใครทำจำนวน แปลก ผมก็นี่แหละนานๆมีมาแบ่งทีนะพี่นิยามรักเนาะ350จ้ะสวยๆคุ้มทรัพย์ครับพี่หน้าส้มกัดส้มเปิดป้ายเขียวมาแล้วขอ100เดียวจ้ะพี่100 บาทคุ้มทรัพย์ คุ้มทรัพย์100เดียวฟอร์มกอฟอร์มกอใบหอกครับพี่เพชรภูผาครับพี่กอไม่กออย่างแน่นอันนี้ไม่ได้ปลูกรวมนะจ๊ะไม้หัวมีหน่อครับพี่ไม้หัวมีหน่อมีตอนนี้1ต้นแม่กับอีก2ต้นหน่อแน่นๆครับพี่1ต้นแม่2ต้นหน่อแน่นๆนี่เลยขอ200 บาทจ้ะ200พอครับพี่เพชรภูผา1แม่2หน่อด่างคือผมชอบตรงใบดกนี่แหละพี่เอาไปอัพลงกระถาง10เลยนะสวยเลยแล้วก็ไม่ต้องแยกครับพี่ไม่ต้องแยกไม่ต้องปาดหน่อออกปล่อยน้องแตกพุ่มเลยใหญ่สวยแน่นอนต้นนี้ครับพี่แจ่มๆเลยไม้เหลืองทองจ้าลูกไม้ของทั้งสวนเด้อ เหลืองทองแล้วก็กัดออกส้มๆครับพี่แล้วก็เดี๋ยวจะกัดเม็ดชมพูกระจายมาทั้งใบตอนโตอีกที สวยมากครับพี่รับประกันไม่ผิดหวังต้นนี้ขอ250จ้ะเม็ดสีมาแล้วครับพี่นี่เลยจ้ะเม็ดสีน้องมาแล้ว250 บาทลูกไม้เหลือง ส้มทองครับพี่กัดเม็ดชมพูตอนโตสวยสวยจ้ะต้นนี้จัดไปจัดไปจ้า ศิลาหุ้มทองครับผมศิลาหุ้มทองต้นนี้ครับพี่ใบใหม่ล่าสุดนี้เลยเปิดหน้าเรืองทองอลัมเทะเลตำลึงใบเดิมด่างขาวครับพี่ขาวเหลืองทองศิลาหุ้มทองฉายาไม้พันหน้าครับพี่ไปได้หลากสีมากต้นนี้เปิดใบใหม่เหลืองทองสวยๆขอ200จ้ะพี่กระถาง 5.5 นิ้วนี่จ้ะศิลาหุ้มทองต้นใหญ่ไซส์โตแล้ว200 บาทจ้ะศิลาหุ้มทองด่างเรืองทองสวยๆครับผมอ่ะทอฝันครับพี่แต่ต้นนี้เป็นทอฝันแผงนะองค์หญิงทอฝันแผงเขาจะพื้นใบเขียวนี่เลยนะมีพื้นใบเขียวแล้วก็ป้ายออกไม่ใช่พื้นใบเขียว <laughs> พื้นใบแดงน้ำตาลแล้วก็ป้ายเขียวทีครับพี่ต้นนี้องค์หญิงทอฝันออกหน้าแผงปกติเขาเราจะเห็นเป็นพื้นใบ น้ำตาลใช่ไหมพี่แบบนี้เนาะแล้วก็ป้ายขาวเนาะอันนี้ออกเขียวเขียวน้ำตาลครับพี่ทอฝันแผงจากนี่รอดใหม่ล่าสุดรอดใหม่ล่าสุดต้นนี้ก็เอา100เดียวครับพี่ขอ100เดียวขอ100เดียวต้นนี้นี่เลยองค์หญิงทอฝันแผลงเขียวจ้ะ ต้นนี้สายพระเนตรสายพระเนตรสายพระเนตรสะดือแดงมาแล้วครับพี่สะดือแดงมาแล้วเอาไปเลี้ยงไปปั้นกันต่อตอนโตที่ว่าถ้าใครเคยเห็นก็จะกัดแดงทั้งใบนะพี่เนาะกัดสีแดงทั้งใบสวยๆสายพระเนตรจ้ะต้นนี้ขอ150 150บอกครับพี่150เอาไปเลี้ยงใบปั้นกันต่อนะจ๊ะพี่จ๋าด้านในสวยจัดครับพี่สวยสุดในซอยครับพี่นี่เลยครับพี่เด็กปั้นต้นนี้มงคลจักรวาลครับพี่มงคลจักรวาลสวยสุดจัดครับผม ขาวชมพูส้มเหลืองทองเอาให้ครบจบในต้นเดียวครับพี่ขอ550 บาทจ้า550ครับพี่ยังสวย มงคล จักรวาลครับพี่นี่เลยสีสวยครบจบในต้นเดียวครับพี่ของสวยแบบนี้บอกเลยจ้ะอย่าคิดนานของสวยอยู่ไม่นานครับพี่ของสวยอยู่ไม่นานแน่นอนบอกเลยสวยสุดจัดอ่ะต้นนี้ มาตรงนี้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 ออฟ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 ติมัสครับพี่ออฟติมัสออฟติมัสเด้อนี่เลยสวยๆครับพี่สวยๆหลอดใหม่ที่ตัวนี้หลอดใหม่มาแล้วใบใหม่เบลเลอร์เลยใบใหม่ล่าสุดใบนี้นะพี่ใบนี้ใบนี้ใบนี้นี่เลยจ้ะ หลอดใหม่มาแล้วออฟติมัสต้นนี้นี่เลยหลอดใหม่หลอดใหม่ ด่างแน่ครับพี่มาทุกใบแบบนี้สีออกแต่เด็กเลยขอ650จ้ะพี่650ออฟติมัสครับพี่ไม้ใหม่ ด่างสวยๆต้นนี้ออฟติมัสครับผม อ่ะขอแบ่ง บับเบิลบี ไซส์ใหญ่1ต้นนะครับพี่ขอแบ่งไซส์ใหญ่1ต้นเลยนี่เลยอันนี้คือต้นคัด ตั้งแม่เอาออกมาผ่าแยก1แม่คือผ่าชิ้นใหญ่ครับพี่ถามว่าใบใหญ่ไหมเอา4นิ้ว4นิ้วผมแล้วกันครับพี่นี่เลย เนี่ย4นิ้วผมอะยังเหลือครับพี่ใบเบลเลอร์เพราะว่าผ่าชิ้นใหญ่ครับพี่ต้นนี้ขอแบ่งต้นนี้บับเบิลบีใหญ่ตั้งแม่เพราะผ่าชิ้นใหญ่ๆนี่เลยหลอดโอ้ยหลอดใหม่มาแล้วด้วย550 บาทจ้ะพี่ขนาด 5.5 นิ้วขอ550บับเบิลบีใบใหญ่ๆเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเพราะว่าผ่าชิ้นใหญ่จริงๆเอาเก็บไว้ตั้งแม่ครับพี่ขอแบ่งต้นนี้จ้ะขอแบ่งต้นนี้1ต้นเนาะบับเบิลบีไซส์ใหญ่550ครับผมจัดมา ตรงนี้เกสรจ้าเกสรภูมิรินเกสรภูมิรินต้นนี้โอ้โหสะดือแดงปั๊ดด่างสวยครับพี่เหลืองทองนี่เลยกัดเม็ดขาวๆมาแล้วนี่เนาะกัดเม็ดสีมาแล้วเกสรภูมิรินต้นนี้ สวยจัด ขอ800 บาทจ้ะพี่ขอ800 800กลมๆ800ครับพี่เกสรภูมิริน800 บาทจ้ะ800 บาท แล้วก็มีต้นนี้ครับผม Sunset Sky นะพี่ Sunset Sky เด้อนี่เลยด่างให้สวยตั้งแต่เด็กครับพี่โตมาร้องอูเวอูเวก็สวยเลยจ้ะ850 บาทจ้ะต้นนี้ขอ85ครับพี่ Sunset Sky 850ด่างสวยสวยทุกใบใบเบี้ยใบร่างยังอยู่ครับพี่พี่ดูนี่เลยโตมาก็สวยเลยครับพี่นี่เลยตัวนี้อนาคตไกลไม่หลุด แน่นอนจ้ะไม่หลุดแน่นอน ส่วนต้นนี้ครับผมเทวาอภิรักษ์ครับพี่นี้เลยด่างแจมๆครับพี่เหลืองทองหลอดใหม่มาแล้วเดี๋ยวพื้นใบเขียวเขาจะเปิด เขาจะเปลี่ยนเป็นดำในตอนโตเลี้ยงโตแบบเต็มฟอร์มหัวแก่โตสุดๆเลยนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะเทวาอภิรักษ์ดำตัดเหลืองต้นนี้โตมาสวยจัดขอแบ่งต้นนี้กลมๆเช่นกันครับพี่กลมๆ 1,000 จ้ะ 1,000 บาทกลมๆเทวา อภิรักษ์ครับพี่นี้เลยตอนโตสวยสุดจัดไม้ด่างไม้ rare item เด้อต้นนี้เทวา อภิรักษ์ครับผม มากันต่อ ต้นนี้ครับผมณภาพันดาวครับพี่นี่เลยเม็ดสีอาจจะเหมือนไก่ใช่ไหมเหมือนไก่ด่างชื่อว่านภาพันดาวนะครับผมนี่เลยด่างให้สวยเม็ดสีแดงแจ่มแจ่มจ้ะนภาพันดาวต้นนี้ใช่หน่อไหมเนี่ยไม่ใช่มั้งใบล่างอ่ะใบน่าจะใบเบี้ยใบล่างนะพี่นี่เลยนะเหมือนหน่อเลยด้านล่างต้นนี้ครับผมหลอดใหม่มาแล้วนะพี่หลอดใหม่ด่างออกเปิดเหลืองครับพี่เปิดเหลืองนะเหลืองทองเม็ดแดงนภาพันดาวผมขอ200 บาทครับพี่200นภาพันเดียวไม้สาบสูญของทั้งสวนครับพี่หาย <laughs> เพราะว่าไม่มีแล้วเนี่ยไม่มีเห็นต้นเดียวเนี่ยเดินมาเลาะจนแทบทุกต้นแล้วเจอเนี่ยมาเจออยู่ต้นนี้ต้นเดียวนภาพันดาวขอ200จ้ะพี่200 บาทสวยๆเด้อหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยเม็ดสีก็เห็นมาเลยเนี่ยนู่นหลอดใหม่ครับพี่ สวยแจ่ม แรมแน่นอนครับผมชินบัญชรจ้าด้านใน ต้นนี้ไม้มีหัวครับพี่นี่เลยจ้ะหน้าอาจจะยังไม่ค่อยแจ่มแต่คือนู่นพี่ดู นอนอมีสองหนอนะจ๊ะสองหนอสองหนอนี่จ้ะพี่นี่เลยชินบัญชรต้นนี้ ขอ200 บาทครับพี่นี่เลยหนึ่งแม่กับอีก2หน่อสวยคุ้มๆครับพี่7 3 21ตีว่าตัวละประมาณ65 บาท <laughs> มี3ต้นในกระถางเลยขอ200ครับพี่เป็นหน่อนะเล็กๆอ่ะทางด้านล่างเล็กๆนี่เลยขอ200 200ครับพี่200ต้นนี้200จ้ะ ต้นนี้ อุสามณีอุสามณีครับพี่อุสามณีต้นนี้นี่เลยจากเขียวๆนะเอาไปเลี้ยงเอาไปปั้นกันต่อครับพี่เดี๋ยวน้องจะกัดแดงทั้งใบสวยๆจากอุสามณีขอ100เดียวต้นนี้100 บาทครับพี่100เดียว แดงๆกลมๆจ้ะ100เดียว100เดียวอุสามณีนะครับผมเพชรแสนมณีครับพี่ต้นนี้หน้าอย่างสวยครับผมเปิดด่างทะดงทะดือนี่คือมาครบจบหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าเพชรแสนมณีนี้จ้ะต้นนี้น้องขอ550ครับพี่550 บาทไม้ใหม่ไม้แรเด้อเพชรแสนมณีรูปงามนามเพราะกันอีกแล้วเช่นเคยครับพี่เพชร แสนมณีจัดไปครับพี่จัดปุยจัดปุยต้นนี้ โวเคโนหรือโวคาโนภูเขาไฟสวยๆขอ200ครับพี่เอาไป200กระถาง 5.5 หลอดใหม่มาแล้วครับพี่โวเคโนนี่เลยแดงแป๊ดแดงแจ๊ดแดงเจ๋จ้ะโวเคโนลูกไม้ ลูกไม้ผ่านะพี่ลูกไม้ผ่าเนาะต้นนี้เป็นไม้ของหลังสวนนะครับผมเป็นลูกไม้เมล็ดของหลังสวนผสมเองแล้วก็มาผ่านะครับผมต้นนี้เป็นบอนกาบแล้วก็เขาจะ พื้นใบอันนี้คือสีพื้นใบนะพี่เขียวขี้ม้าใช่ไหมก็ด่างชมพูแล้วก็ขอบใบ ด่างขาวตัดมาอีกทีนะพี่ต้นนี้จ้ะ250 บาทครับผมต้นนี้เลยสวยๆโตมาครับพี่รับรองรับประกัน confirm นี่จะรูปต้นแม่ไม่ผิดหวังครับพี่ ลูกไม้ ผ่าลูกไม้กาบด่างลูกไม้กาบด่างเรียกเป็นอย่างนี้ผมก็คิดชื่อนะยังคิดไม่ออกเดี๋ยวคิดออกแล้วจะบอกแน่นอนจ้ะพี่เรียกเป็นลูกไม้กาบด่างไปก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ลูกไม้ของทางสวนนะพี่ยังไม่ได้ปล่อยออกไปไหนเลย250 บาทจ้ะต้นนี้ สวยๆครับผม เจ้าล้านช้างเจ้าล้านช้างเจ้าล้านช้างครับพี่ต้นนี้สวยๆครับพี่ป้ายแจ่มๆเจ้าล้านช้างขอ150จ้ะ150นี่ก็จะสาบสูญแล้วน่าจะเป็นต้นเดียวของทางสวนอีกเช่นกันครับพี่เจ้าร้านช้างเพราะว่าเห็นอยู่แค่ตู้เนี้ยไปเดินไปตู้อื่นก็ไม่เห็นเลยเจ้าร้านช้างครับพี่แล้วก็ไม่ได้ผ่าแล้วเด้อไม่ได้ผ่าแล้วครับพี่เจ้าร้านช้างอาจจะสาบสูญอีกเช่นกันอีกหนึ่งต้นครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆสนใจต้นไหนครับพี่กิ่งกลางเดี๋ยวต้นนี้ก่อนพี่อีกหนึ่งต้นลูกไม้ลูกไม้ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างครับพี่ลูกไม้ด่างชมพูขอบขาวเม็ดสีสวยๆครับพี่นี่เลยจ้ะต้นนี้ขอ150 บาทจ้ะ150ครับพี่ ลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างนี่เลย นี่ด้านข้างนะครับผมอันนี้ ต้นนี้โอเค 0649310997 234บารมีบอนบอนสีสวยๆฝากไปด้วยนะครับผมสนใจต้นไหน กิ้งกลางกันได้ครับพี่นี่เลยของสวยอยู่ไม่นานอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะครับพี่ต้นโอ้คลิปนี้แจ่มมากนะแจ่มๆทุกต้นเลยฝากไว้ด้วยครับพี่234บารมีบอนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า